นี่คือหูฟังที่รีวิวยากที่สุดในปีครับ SoundPEATS T3 Pro ครับ มันยากเพราะอะไร เพราะตัวนี้ราคาไม่ถึง 500 บาทครับ แต่ให้โหมด ANC เกมโหมด Multi Point Connect ก็คือเชื่อมต่อได้ 2 เครื่องนะ และยังมี IPX4 มี Bluetooth 5.4 อีก และยังสามารถปรับแอปพลิเคชัน หรือปรับเสียง Equalizer ได้อีกในแอปนะครับ ผมจะรีวิวหลาย ๆ ตัว แล้วผมจะลองปรับ Equalizer ให้ทุกคนดูว่ามันปรับได้จริงหรือไม่จริง นี่คือ SoundPEATS T3 Pro ราคา 499 บาทครับ กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับการรีวิว SoundPEATS T3 Pro นะครับ มันรีวิวยากเพราะอะไร คือทุกอย่างอะผมต้อง test หมดเลย ปกติเนี่ยหูฟังราคานี้มันจะไม่มีหรอก ANC ที่ใช้งานได้จริง เกมโหมดที่ใช้งานได้จริง หรือแม้กระทั่ง Multi Point Connect ซึ่ง Multi Point Connect เนี่ยมันคือการเชื่อมต่อ 2 เครื่องอะนะ อย่าง iPhone เครื่องหนึ่งหรือเราจะเชื่อมต่อ Mac เราจะไปกด pause iPhone เราไปเล่นเพลงหรือรับสาย Mac มันก็จะสลับอัตโนมัติไป Mac ก็คือมันเชื่อมต่อได้ 2 ตัวนั่นแหละ ทีนี้ไอ้โหมดเนี้ยถ้าเราย้อนกลับไปอะนะอย่าง Fiil CC Pro หรือ Fiil CC ที่ผมรีวิวไปมันแบบ rate 2,000 เท่านั้นมันถึงจะมีไอ้โหมดเนี้ยซึ่งหูฟังหลังๆมันเนี่ยมันโหดมากครับมันโหดมากแล้วมันดีเกินราคาจนที่เรารู้สึกว่ามันรีวิวยากมันยากเพราะอะไรเพราะว่ามันโหดไงพอมันโหดเสร็จเรารีวิวปุ๊บเราจะได้รับเลยว่าเฮ้ยมันต้องอวยแน่นอนเพราะว่าจริงๆแล้วมันต้องอวยแหละเพราะมันเกินราคาแน่นอนครับคือมันจะใกล้คริสต์มาสปีใหม่แล้วอ่ะมันก็สามารถที่จะซื้อไปฝากใครก็ได้ในราคาเท่านี้แล้วเขาจะไม่คิดว่ามันราคา 499 เลยครับตอนมาตอนแรกอ่ะผมไม่ได้รับสเปคหรือไม่ได้รับราคาใดๆทั้งสิ้นนะผมได้มานานพอสมควรนะแล้วเราก็มาทายกันว่ามันราคาเท่าไหร่คือแต่ละคนก็คิดว่ามันราคาประมาณพันกว่าบาทก็มาฟังมาอะไรกันก็แบบรู้สึกเสียงมันเฉยๆมันก็ไม่ได้อะไรมันก็นู่นก็นี่แต่พอเรามารู้มัน499เชี่ยแม่งโคตรคุ้มอ่ะทีนี้มาดูสเปคโดยคร่าวๆนะตัวนี้เนี่ยมาพร้อมบลูทูธ 5.4 ด้วยคือบลูทูธเนี่ยเวอร์ชันล่าสุดเลยซึ่งโดยปกติเนี่ยหูฟังก็บางทีก็ให้ 5.2 มา 5.3 มานะเพื่อลดต้นทุนอะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับแล้วก็มีตัว Dynamic Driver เนี่ย 12 มิลลิเมตรนะแล้วก็มี Active Noise Cancellation ก็คือโหมดหูเงียบอ่ะเขาเคลมไว้ 35 dB ซึ่งตอนแรกอะผมไม่ได้ดูสเปคว่า 35 dB อ่ะผมไปถามทีมงานเพราะว่าตอนที่ผม test กราฟกับเครื่องเจ็ตกับร้านอาหารเนี่ยคือตอนผม test อะผม test 75 dB แล้วมันลดเหลือ 35 dB อ่ะคือมันหักลบอ่ะมันประมาณ 35-40 dB พอผมมาดูสเปค Active Noise Cancellation 35 dB ตามสเปคคือมันเคลมแล้วมันใช้ได้จริงด้วยเดี๋ยวเราเปิดกราฟให้ดูเลยว่าเนี่ยเคลมมาใช้ได้จริงไม่ได้จริงการที่จะชมหรืออวยอะไรเนี่ยมันก็จะต้องแบบมีอะไรมาให้คนดูนะแล้วก็มีไมค์ข้างละ2ตัวนะน้ำหนักต่อตัวหนึ่งเนี่ยประมาณ4กรัมนิดๆอ่ะ 4.1 กรัมถ้ารวมเคสเนี่ยประมาณ44 กรัมก็ไม่ได้หนักอะไรมากนักปุ่มรีเซ็ตจะอยู่ด้านในแบบนี้นะครับแล้วตัวเครื่องเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ texture ประมาณแบบหนังสังเคราะห์แต่ว่างานประกอบราคา 500อ่ะอย่าไปคาดหวังอะไรมันเยอะแยะครับมันจะมีแบบก๊อกแก๊กงกงิกมั่งแต่ผมถือว่าโอเคแล้วราคานี้คือมันไม่คิดว่า 499 หรอกจริงๆใส่โค้ดมันน่าจะได้ถูกกว่านี้อีกและทีนี้มันก็จะมีโหมด transparent mode ด้วยก็คือโหมดที่แบบรับเสียงภายนอกเนาะแล้วก็มีเกมโหมดที่เขาเคลมว่า 80 millisecond ประมาณนี้ก็รับประกันศูนย์ไทย 6 เดือนนะก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่แต่ว่าโอ้โหราคานี้ โอเค มาดูเรื่องเสียงกันก่อนนะ เรื่องเสียงเนี่ยมันจะมี 2 ความคิดเห็นสำหรับผมนะ เอาที่ผมฟังมาก่อนเนี่ย คือมันก็พอใช้ได้ เพราะว่าเราฟังหูฟังมาหลายๆ rate แต่ว่าหูฟังที่เราได้รีวิวน้อยมากๆเลยคือ rate ราคาที่แบบว่า 500 คือถ้าเรารีวิว SoundPEATS Clear SoundPEATS Clear Dot เลยพวกนี้มันก็แบบ 700-800อะนะ มันก็ยังแบบสูงกว่านี้นะ มันก็ยังแบบเพิ่มตัวนั่นตัวนี้ให้มันเสียงดีได้ แต่ว่าตัวนี้มันแบบ 499 บาท ถ้าในความรู้สึกผมอะตอนที่ผมฟังตอนที่ blind test อะผมก็คิดว่ามันก็ใช้ได้นะ แต่ว่าตอนนั้นที่ผมบอกว่ามันใช้ได้เนี่ยผมคิดว่ามันราคาประมาณ 1,200 เพราะว่าผมดูจาก packaging หรือแม้กระทั่งตัวหูฟังที่จับเอามาใส่เนี่ยผมคิดประมาณนั้น เพราะ SoundPEATS เนี่ยทำมาประมาณนี้อยู่แล้ว คือรูปทรงมันประมาณนี้ แต่พอเขาบอกว่า 499 อ่ะเราก็ต้องมีความคิดอีกความคิดหนึ่งอะนะ คือมันก็เกินราคานะเว้ย คือจริงๆแล้ว SoundPEATS เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเสียงที่มันเกินราคาอยู่แล้วครับ ไปดูรีวิวต่างประเทศ ไปดูสื่ออื่นได้หมดเลย หรือแม้กระทั่งดูกราฟที่เราทำขึ้นมาได้หมดเลย ถ้าเอาความคิดผมอะผมว่าเสียงอะมันใช้ได้ในเกณฑ์ที่ดีครับปานกลาง แต่ถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ที่คุณเทียบราคาในการ 499 เนี่ยแล้วมันปรับ equalizer ได้เนี่ยมันก็ถือว่าในเกณฑ์ที่ดีเหมือนกัน แต่ทีนี้เสียงเนี่ยมันอยู่ที่ปัจเจกบุคคลว่าคุณจะชอบมากหรือชอบน้อยแค่ไหนสำหรับผมเนี่ยผมชอบประมาณนึงแต่ไม่ได้ชอบมากเท่าไหร่ มันอาจจะไม่ได้เหมือนพวก Clear Dot พวกนี้ที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันเสียงดีมากสำหรับเราที่เราฟังนะมันผมชอบสไตล์นุ่มๆ และมีเสียงแหลมที่ดีๆ ซึ่งตัวนี้มันไม่ได้แบบแหลมดีมากอ่ะอันนี้มันแล้วแต่คนแล้วแต่สไตล์แล้วแต่ช่วงอายุ แล้วแต่แนวเพลงที่ฟังบอกกันยากมันเป็นปัจเจกบุคคลนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ให้ SoundPEATS Equalizer มาสำหรับปรับในแอปได้ ซึ่งในแอปก็สามารถปรับได้ถึงย่าน 8K เลยก็คือปรับแบบเสียงแหลมขึ้นสูงได้ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ากราฟมันขึ้นมาเป็นอย่างไรนะครับให้คุณสังเกตที่กราฟสีน้ำเงินนะครับนี่กราฟสีน้ำเงินเนี่ยเห็นไหมว่า sub bass มันอยู่ที่ 80 dB แล้วก็มาตัวเบสเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 85 dB ฉะนั้นตัวนี้เนี่ยจะมีเบสที่ให้มาประมาณหนึ่งแต่ไม่ได้กระชับมากอ่ะคือถ้าเบสที่เป็นกระชับหนึบแน่นเนี่ยมันจะต้องมีราคาที่สูงกว่านี้ ตัวนี้ก็แบบก็ยังประคองมาได้อยู่ไปเรื่อยๆ แต่ว่าไม่ได้แบบหย่อนยานไม่ได้แบบรู้สึกว่าฟังแล้วมันแบบมาช้ามาไม่กระชับก็คือกระชับในเกณฑ์ที่มันปานกลางอ่ะไม่ได้ค่อนไปดีไม่ได้อะไร คือฟังเพลงพ็อปเพลงอะไรพวกนี้ได้ ทีนี้มาดูเสียงกลางนะครับเสียงกลางเนี่ยจะมีโทนเสียงที่เขาเรียกว่าอบอุ่นอยู่นะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเราดู low mid ใช่ไหมมันจะเป็นกลางต่ำนะเพิ่มไปทาง mid คือทางกลางนะครับแล้วก็ upper mid คือสูง เห็นไหมว่าเสียงสูงเนี่ยมันอยู่ในเส้นแบบเสียงกลางอ่ะกลางค่อนไปสูงเนี่ยมันจะอยู่ในแบบกราฟที่กำลังดึงขึ้นมาเนี่ยนั่นหมายถึงว่าเวลาเราฟังเพลงที่มีเสียงผู้หญิงร้องเนี่ยมันก็จะมีเสียงผู้หญิงที่ยังได้ยินอยู่เพราะว่าเสียงผู้หญิงมันจะไปทางแหลมใช่ไหมเสียงสูงผู้หญิงมันจะเสียงสูงฉะนั้นถ้าเกิดว่าฟังเสียงที่แบบมีเสียงผู้หญิงอยู่อ่ะมันก็จะได้ยินเสียงผู้หญิงมีเสียงร้องที่ชัดเจนกว่าเสียงผู้ชายเสียงผู้ชายเนี่ยมันอยู่ในแบบย่าน low mid กับเสียง mid เห็นปะเห็นไหมว่าเบสเนี่ยมันจะเยอะกว่าย่านกลางก็คือย่านตรงนี้นะครับแล้วก็ย่าน mid เนี่ยเห็นปะตรงกลาง mid เนี่ยเพิ่มขึ้นเป็น upper mid เนี่ยเห็นไหมมันก็เพิ่มจะขึ้นมาตรงออกจะแบบเสียงสูงอ่ะทีนี้โทนเสียงกลางเนี่ยมันจะแบบหนานิดนึงหนาอบอุ่น แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันเป็นกลางสูงเนี่ยเห็นไหมว่ากราฟมันพุ่งขึ้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเพลงที่มันมีเสียงผู้หญิงร้องอย่าง Espresso หรือ Save Your Tears ที่ Ariana Grande เขาร้องด้วยเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเสียงผู้หญิงจะพุ่งมาเลย แต่บางเพลงที่มันเป็นเสียงผู้ชายที่มันเป็นเสียง กลางต่ำบางทีมันจะกลมกลืนกับดนตรีอะไรไปเงี้ยอันนี้ก็เป็นข้อพิจารณาเหมือนกันนะครับคือในราคาที่มันไม่สามารถที่จะแยกอะไรที่ชัดเจนมากนักนะมันจะเป็นแบบ layer เดียวมันจะไม่แบบซ้อนหลายๆ layer ฉะนั้นการฟังเพลงเนี่ยมันก็จะเหมาะกับเพลงที่แบบเพลงทั่วไปอ่ะเพลงพ็อปเพลงอะไรที่แบบไม่ได้เป็นซีเรียสเรื่องการแบบชิ้นดนตรีมากนักนะครับแล้วก็ย่านแหลมเนี่ยหัวโน้ตชัดใช้ได้นะครับแต่จะไม่ได้เป็นประกายมากนักรายละเอียดเสียงเนี่ยโอเคอยู่หางเสียงเนี่ยจะทอดไกลไม่แสบหูนะครับทำไมถึงไม่แสบหูคุณดูเสียงแหลมฮะเห็นไหมว่าเสียงแหลมมันจะมาหลังเลยถ้าเป็นเครื่องสายหรือเครื่องอะไรที่แบบว่ามันมีรายละเอียดเสียงแหลมเล็กๆน้อยๆเนี่ยเห็นไหมว่าแหลมมันไม่ได้ boost ขึ้นมาเท่ากับพวก sub bass หรือเบสใช่ไหมตัวเบสเนี่ยจะมันประมาณ85 dB นะเห็นไหมความดังสูงสุดของมันแต่ตัวขึ้น brilliance ขึ้นตัวเสียงแหลมเนี่ยเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาประมาณสัก 75 ถึง 80 dB ก็ประมาณเท่าตัวเบสนั่นแหละแต่ว่าพอมัน brilliance เนี่ยแหลมนะครับเห็นไหมมันตกลงมาประมาณเหลือ 60 ฉะนั้นสิ่งที่ดีของมันก็คือว่ามันจะไม่เสียดหูแต่ว่าใครที่ชอบแนวแหลมๆแบบเสียงใสๆมีรายละเอียดเสียงเล็กๆน้อยๆก็ต้องเข้าใจเลยราคานิดนึงเพราะมันไม่ได้ทำได้ดีขนาดนั้นอ่ะมันจะฟังเพลงแบบเสียงกลางเสียงเบสเนี่ยมันโอเคถ้าพวกกีตาร์เสียง hi-hat เนี่ยก็ได้ยินแต่ว่ามันไม่ได้ชัดมากอ่ะฉะนั้นก็จะเหมาะกับเพลงที่ไม่ได้เน้นเครื่องดนตรีเยอะๆแต่ถ้าเกิดว่าใครฟังเครื่องดนตรีเยอะไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะครับเวทีเสียงเนี่ยก็โอเคนะไม่ได้แบบอุดอู้ทึบอะไรประมาณนี้ก็อยู่ในปานกลางอ่ะแนะนำให้ฟังเพลงแบบ full band หรือว่า big band นะครับทีเนี้ยคุณเห็นกราฟใช่ไหมสีน้ำเงินเนี่ยคือ default เลยนะมาดูในแอป Peace Audio นะครับคือแอปเนี้ยกับหูฟังตัวเนี้ยมันจะเสียอย่างหนึ่งคือมันชอบเอ๋อคือมันเอ๋อยังไงมันเอ๋อโดยการที่มันจะโหลดช้านิดนึงคือบางทีเนี่ยเห็นไหมเราจะต้องมากดเองนะคือบางทีที่เราเข้าแอปมาเนี่ยมันจะโหลดช้าก็มีบางครั้งซึ่งอันเนี้ยถามว่าผมรับได้ไหมมันก็รับได้ใน rate ราคานะจะให้แบบว่ามันเชื่อมต่อเร็วฟุบฟ้า perfect มันคงเป็นไปได้ยากนะเนี่ยมันจะมีความแบบนิดนึงโหลดช้าบางทีหรือว่าเราเซตอะไรไว้เนี่ยมันบันทึกแหละแต่ว่ามันโหลดกว่าจะขึ้นมาเราก็คิดว่ามันปิดอยู่อะไรเงี้ยทีเนี้ยให้ดูเส้นแดงเส้นแดงเนี่ยคือผมปรับ equalizer ซึ่งผมจะรีวิวหลายๆตัวแล้วผมจะลองปรับ equalizer ให้ทุกคนดูว่ามันปรับได้จริงหรือไม่จริงอันนี้เนี่ยผมปรับย่าน 4K กับ 8K ขึ้นมาอย่างละ 6 dB 4K ตรงนี้เห็นไหมว่ามันจะขึ้นมานิดเดียวกับ 8K เนี่ยขึ้นมานิดเดียวแต่สิ่งที่มันขึ้นมาคือราวๆ 15K หรือ 16 17K เนี่ยมันขึ้นมาเยอะประมาณ 6 dB เนี่ย62 เป็นเกือบ 70 เนี่ย 67 dB เนี่ยพอเราปรับ 8K กับ 4K มันไปขึ้นตัว 15 ถึง 16K ซึ่งถ้าเราฟังจริงๆเราไม่ต้องไปสนเทคนิคนะเราฟังจริงๆเนี่ยจะรู้สึกว่าเสียงแหลมมันเพิ่มขึ้นแต่ว่าการปรับ Equalizer เนี่ยมันไม่ได้ปรับแบบ 100% อะแบบปรับปุ๊บขึ้นปั๊บตามย่านที่เราปรับแบบปรับ 4K กับปรับย่าน 8K แล้วมันขึ้นเห็นไหมเห็นไหมว่ามันไม่ได้ขึ้นมันขึ้นแค่ 1-2 dB แค่นั้นนะ 1-2 เดซิเบลแต่มันไปขึ้นย่าน 15 16K เนี่ยเห็นปะเนี่ยเส้นแดงฉะนั้นเนี่ยถ้าปรับในแอปเนี่ยคุณต้องอาศัยการฟังเอามันจะไม่เหมือน TOZO เนี่ยปรับย่าน 8K 10K อะไรพวกเนี้ยมันก็ขึ้นตามนั้นแต่ว่านี้ต้องเข้าใจว่ามันถูกกว่ามันแค่ 499 มันปรับได้มันก็ดีแล้วอันนี้ต้องบอกไปแล้วที่สำคัญนะครับการปรับของ SoundPEATS อะสมมติว่าเราดึง 6K ขึ้น สิ่งที่ SoundPEATS App มันทำคืออะไร มันจะไปกดเบสลงครับ เพื่อให้เราได้ยินเสียงแหลมที่มากขึ้น คือปกติเราต้องปรับแหลมแล้วแหลมมันต้องขึ้นอย่างเดียว แต่ SoundPEATS App กับ T3 Pro อ่ะมันไปกดเบสลงนิดนึงเห็นไหมเส้นแดงเห็นปะมันกดเบสลงประมาณสัก 3-4 dB เนี่ย แล้วก็เอาแหลมขึ้นนิดนึง เพื่อให้เราได้ยินเนี่ยเรารู้สึกว่าอ๋อแหลมมันขึ้นแล้ว แต่จริงๆมันทำแบบนี้คือมันกดเบสลงนิดนึงแล้วมันปรับแหลมขึ้นนี่แหละคือเทคนิคของมัน ซึ่งผมก็งงว่าเอ้ยราคาเท่านี้มันจะมาปรับอะไร Equalizer ได้ดีก็ประมาณนี้เขาทำวิธีการแบบนี้ ฉะนั้นก็ต้องเป็นข้อพิจารณาของแต่ละคนไปว่าอ๋อมันกดเบสลงนะ คุณอาจจะต้องไปปรับเบส ซึ่งผมจะแนะนำการปรับก็คือว่าก็ดึงเบสขึ้นนั่นแหละ ดึงเบสขึ้นแล้วดึงแหลมขึ้นด้วยนะครับ วิธีการปรับง่ายๆ เบสมันจะได้ไม่ต้องตกมาแบบนี้ ทีนี้ 499 มี ANC ANC คืออะไรโหมดหูเงียบ ใช้งานได้จริงแค่ไหนไปชมครับ
Connect
อุ้ย ไม่ได้ยินเลยเลยอ่ะ
ไปซื้อไปแจกยังได้เลยปีใหม่อ่ะ
โจหูไม่ค่อยดีกันหูดีกว่า
โอ้ยเงียบเลยเสียงแอร์ตัวเนี้ยเบาลงแบบเห็นได้ชัดเลยแทบจะแบบ90%เลย
ตอนนี้หูโจเงียบแค่ไหน
เงียบครับเงียบที่แบบไม่ได้ยินเสียงข้างนอกเลยแบบเสียงพวก ambient เสียง noise พวกเนี้ยได้ยินแต่เสียงที่ผมพูดกับพี่อะตอนเนี้ย
พี่พูดโจได้ยินปะ
ได้ยินชัด
เยอะไหม
เยอะครับแบบชัดเลยเสียงพูดแต่เสียงแอร์เนี่ยไม่ได้ยินเลย อืม อ่ะอันนี้ได้ยินอยู่ประมาณหนึ่งแบบเสียงเหมือนฝนตกอ่ะเสียงลมอ่ะเสียงแบบซ่าๆนิดนึงอ่ะ
ดังไหม
ดังเสียงอันนี้เบาลงประมาณแบบ50%ได้เลย50%
ครึ่งหนึ่งเลยเหรอ
ครับ
500
ราคา500เหรอโอ้โหคุ้ม500มี
อ่า
ANC อ่ะเสียงแอร์เนี่ยแทบไม่ได้ยินเลยแต่เสียงคนจะชัดผมให้10 10เลย ครับ
<laughs> โอเคขอบคุณโจมากครับ
ไม่ได้ยินเลยเลยทุกคนฮะคือ feeling อะ feeling มันเหมือนแบบกินหมูดิบไม่ได้ยินหูดับ <laughs> อ่ะก็พอได้ยินแต่ว่าเบาเบาจากการไม่ใส่อ่ะค่อนข้างเยอะอัดให้เลยประมาณ60%มันได้ยินเสียงตัวเองมากขึ้นมากกว่าได้ยินเสียงคนอื่นอ่ะ
มันพูดมันจะกล้องอยู่
เออมันได้ยินเสียงในหัว
เดี๋ยวจะเปิด transparent นะก็คือโหมดเปิดหู
อ๋อ
ปึ๊บโอเคได้ยินเสียงเพิ่มมากขึ้นป่ะพวกพี่พูดอ่ะ
โอ้อารมณ์เหมือนเปิดม่าน
เออ
เปิดม่านแล้วตอนนี้คือผู้คนกำลังล้อมรอบเออธรรมชาติธรรมชาติไหมยังมีความก้องนิดนิดยังไม่ได้รู้สึกว่าแบบเอ้ยเหมือนไม่ได้ใส่เลยขนาดนั้น
ธรรมชาติไหม ธรรมชาติ
Oh my god คือถ้าหลับตาเหมือนอยู่สวนสาธารณะที่ไม่มีผู้คนเหมือนไม่ได้อยู่บนเครื่องอะความรู้สึกไม่ได้เหมือนอยู่บนเครื่องเลยเหมือนน้ำตกเนี่ยเรารู้สึกว่าอ่ะมันเหมือนน้ำตกแต่ว่าน้ำตกอะประมาณ10
เคร่งเครียด
กิโลเมตรอันนั้นคือเสียง ambient เบาๆเออ
เหมือนโจบอกว่าเหมือนฝนตก มันจะได้เสียงแบบซ่าๆไปปลายๆป่ะ
ซ่าซ่าไปไป
อ่ะลองถอดหูดูเรารู้สึกไงถอดหู
ว้าว วิดังนะนี่ดังกว่าที่คิดนะตอนแรกนึกว่าจะเบากว่านี้
อ่ะลองใส่ใหม่
อ่าอืม
กี่เปอร์เซ็นต์
60
60เลยโจให้เมื่อ500
60 ฮะ เท่าไหร่นะ
500
ซื้อไปเลย20พังก็ซื้อใหม่ไม่ต้องกลัวเต็ม10ให้เลย100เอาจริงๆลดนะดีไซน์ก็เลิศ
เดี๋ยวคุยก็บอกอวยอีกเดี๋ยวการ์ดไหมมึง
เสียงก็เลิศตัดเสียงก็เลิศจบผลไม้หายไปก่อนนะพูดอย่างนี้เอาจริงๆเลิศทุกคนซื้อ100คะแนนในเรื่องของราคา
อันนี้ต้องบอกว่าพี่เกมรู้ราคาอยู่แล้ว
ใช่รู้ราคาแล้ว
ก็ไม่เป็นไร
แต่ว่ายังไม่ได้ลองเล่น
ใช่ไม่ได้ลองเล่น
มีคนอื่นลองแต่ไม่ได้ลอง
เดี๋ยวผมจะกด ANC นะอ่ะ1 2
เหมือนพูดแบบไม่ได้เต็มเสียงอ่ะอันเนี้ยได้อันเนี้ยชอบแล้วก็เขาเรียกไงอย่างที่โจบอกอ่ะอันหนึงที่ชอบคือเสียงแอร์มันหายจริงมันหายไปเลยไว้ข้างๆเพราะตอนแรกมันได้ยินเสียงลมอยู่
แอร์เปิดแรงนะ
ได้ยินประมาณหนึ่งใช่มันไม่ได้ตัดนิ่งไปแต่ว่าจะมีความอื้อนิดๆแต่ไม่ได้ถึงอื้อมาก
มันจะตัด โอเคเดี๋ยวผมจะเปิด transparent ก่อนนะพี่ อันนี้เปิดโหมดหูกว้างก่อน
มาฮะ อ่ะ
เปิดแบบโหมดฟังข้างนอกก่อนเป็นไงเป็นธรรมชาติไหม
อันนี้ธรรมชาติ
ลองถอดเข้าถอดออกนะเป็นไงเป็นธรรมชาติปะมันรู้สึกอื้ออึงอะไรไหมหรือว่าเสียงผมมันโดน drop
เฮ้ยอันนี้มันโดน
แค่ไหน
drop ไปแค่ถ้าจากสเกล100อ่ะประมาณสัก 10% อ่ะมันรู้สึกว่ามันยังฟังข้างนอกรู้เรื่องเพราะอย่างบางเครื่องแล้วกันนะบอกงี้ว่าเวลาเป็นโหมดแบบโหมดเปิดอ่ะแล้วมันไกลมันฟังไม่รู้เรื่องก็มีนะมันอื้ออันนี้ไม่อื้อเท่าไหร่โอ้ ชอบความค่อยๆค่อยๆหลบของมันไปถึงก็ต้องดึงเข้าดึงออกอ่ะ มันหายไปประมาณครึ่งหนึ่งของเสียงอ่ะ
ครึ่งหนึ่งเลย 50% เลย
ใช่ ตอนนี้คือถ้าเหมือนแบบได้ยินเสียงไกลๆคือแบบมันไกลมากอ่ะไม่ใช่เสียงใกล้ตัวไม่ใช่บรรยากาศในเครื่องบินแน่ๆตั้งแต่รู้ราคาและพอได้จับอะรู้สึกแบบนี่มันคือ500จริงเหรอวะถ้า500ทำแบบนี้ได้ให้ไปเลยอันนี้คืออย่างน้อยเมื่อกี้มี100ใช่ไหมเอาไปเลย1,000เพราะว่าอะไร
ไปซื้อมา2ตัว
ไปซื้อไปแจกยังได้เลยปีใหม่อ่ะ500อ่ะใครอยากได้เห็นข้างล่างปะเม้นนะ
โอ้สุดยอด เดี๋ยวแจก
เออ
ติดตามช่องจงรักด้วย
เดี๋ยวโจแจก
โอเคนั่นคือ Blind Test เรามาดูกราฟกันจริงๆดีกว่าว่ามันใช้งานได้ดีแค่ไหนในราคา 499 บาท ผมให้คุณดูกราฟนี้นะครับ แต่ว่าขออนุญาตเทียบกับ AirPods 4 นะ รุ่น ANC ที่ผมซื้อมา 6,000 กว่าบาท เพราะว่าผมทำกราฟเอาไว้ เอาเป็นว่าเทียบกับตัว earbud แล้วกัน อันนี้คือให้เทียบดูเฉยๆแล้วว่าดูว่า 500 มันใช้งานได้จริงไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเคยใช้ AirPods 4 ที่เป็นรุ่น ANC ที่มัน ANC ดีมากๆต้องเข้าใจนะมันเป็น earbud มันไม่เหมือน in-ear in-ear เนี่ยมันจุกในรูหูแล้วมันตัดเสียงดีอยู่แล้ว แต่ผมจะให้ดูกราฟเทียบกันเนี่ยมันคือใช้งานได้จริงนะเห็นไหมว่าเส้นสีฟ้าเนี่ยมันคือ SoundPEATS T3 Pro คือมันทำได้ดี แต่ผมไม่คิดว่ามันจะดีกว่า AirPods 4 ANC อ่ะคือตัวนั้นมัน ANC ที่มันโหดมาก แต่มันเป็น earbud นะต้องเข้าใจก่อน แต่นี่มันเป็น in ear แต่การที่มันเป็น in ear เนี่ยถ้ามันจะทำให้ดีขนาดนี้มันจะต้องเข้าพอดีหูด้วย แล้วโหมดมันจะต้องใช้ได้จริงครับ ซึ่งจากการที่เราทดสอบทีมงานมา คุณจะเห็นว่าเอ้ยมันให้ 10 เต็ม 10 กันทุกคนที่ 10 เต็ม 10 เพราะกราฟนี่เลยเห็นไหมเนี่ยมันตัดเสียงออกนี่คือเสียง living room ANC เลยนะโดยปกตินะครับอันนี้คือเส้นแดงนี่คือ AirPods 4 ANC นะเห็นไหมว่าเสียง mid ไป upper mid เนี่ยอาจจะแบบกลางๆกันไปสูงเนี่ยมันจะมีความได้ยินมากกว่า ซึ่งอันนี้อย่างที่บอกว่าพอมันเป็น in ear มันจะได้เปรียบนะครับทีนี้เรามาดูเส้นแดงคือโหมดปกติ เส้นฟ้าคือโหมด ANC ในห้องนั่งเล่นปกติ เห็นไหมว่ามันตัดตั้งแต่ 10 ถึงประมาณ 25 นี่คือ 15 dB นะครับเห็นไหมเนี่ยย่านเบสคือถ้าเป็นย่านเบสย่าน low cut อ่ะมันจะเป็น low cut คือเสียงอะไรที่มันเป็นเสียงต่ำอ่ะมันตัดทิ้งหมดเลยเห็นไหมว่ามันตัดทิ้งหมดเลยมันทำงานได้ดีนะเนี่ยคุณคิดดูระดับ 10 dB อ่ะมันเป็นเสียงแบบยังไม่ถึงเสียงกระซิบเลยอ่ะคือที่เราได้ยินคือน้อยนะครับยกเว้นมันจะมีเสียงพูดเสียงอะไรขึ้นมา มันจะได้ยิน เพราะมันเป็นเสียงแหลมเสียงกลางพวกนี้มันจะขึ้นมาเนี่ยมาเห็นไหมประมาณนี้ นี่คือเสียง ANC ที่มันตัดได้นะครับที่เรา blind test กันไป ก็ประมาณนี้เห็นไหมมันจะตัด sub bass ได้ค่อนข้างดีอะเสียงต่ำๆเนี่ยแต่มันจะมาขึ้นตรงกลางๆเห็นไหมเนี่ยซึ่งนี่คือ 35 dB ครับถามว่าใช้งานได้จริงไหมใช้งานได้จริงครับทีนี้ที่เขาเคลมว่ามันเงียบลง 35 dB คือยังไงคือผมมา test หลายสถานการณ์นะมาดูที่ restaurant ผมให้ดูกราฟเส้นสีฟ้าเห็นไหมเห็นไหมว่ามันอยู่ประมาณเนี่ย30 dB เนี่ยอ่ะ35 dB เนี่ยสูงๆนะจริงๆแล้วไอเสียงต่ำเนี่ยไม่ต้องไปนับมันเท่าไหร่มันตัดดีอยู่แล้วมันอยู่ในหูนะครับฉะนั้นเนี่ยที่จะต้องวัดกันในหูฟังจริงๆมันคือเสียงกลางค่อนไปเสียงสูงเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ถ้าตัดเสียงกลางค่อนไปสูงได้นั่นคือหูฟังที่ ANC ค่อนข้างดีคือไอ้ low cut มันตัดอยู่แล้วพวกเสียงหึมเสียงแอร์เสียงอะไรเนี่ยหูฟังโดยทั่วไปมันตัดได้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าเป็นเสียงแหลมเสียงอะไรพวกเนี้ยมันจะยากนิดนึงซึ่งผมให้ดูอันนี้เป็นเสียงร้านอาหารนะครับเนี่ยผมให้เลยตีเป็นสักประมาณ 35 dB กลางๆนะเฉลี่ยเลยซึ่งจริงๆไอ้เสียง restaurant ห้องอาหารเนี่ยมันดังประมาณ 75 dB ครับแต่เราเฉลี่ยที่ 35 dB เห็นไหมมันลดลงถึง 40 dB หรือประมาณ 35-40 dB เนี่ยผมวัดสูงสุดตรงนี้ก็ได้เนี่ยประมาณสัก 37.9 แต่ว่าตอนที่ผม test อ่ะมัน test ที่ 75 dB โดยประมาณ 74.9 75 dB มันเป็นเสียงดังมากในห้องอาหารซึ่งมันจะมีเสียงจานเสียงอะไรเนี่ยตัวนี้ตัดได้มาประมาณเนี่ย 35.7 36 นิดๆเนี่ยนี่คือสิ่งที่เขาเคลมแล้วมันทำได้ครับตบมือให้เลยครับ ก็คือจากที่ผม test ห้องอาหาร 75 dB ตัวนี้มันตัดเหลือ 35 ต่างกันประมาณ 40 เนาะ แต่ว่าเนี่ยเราเฉลี่ยสัก 36 37 เนี่ยเห็นไหมเนี่ย 37 35 ก็ลบกันเหลือประมาณ 35 dB ตามเคลมเป๊ะ อาจจะแบบคาดเคลื่อนเล็กน้อยถ้าแบบใช้สถานการณ์อื่นนะ แต่ว่านี่ต้องเข้าใจก่อนว่า environment นี่มันสำคัญ ถ้าเกิดว่าเราไปอยู่ที่แบบเสียงแหลมเสียงอะไรมันเยอะๆเนี่ย มันก็จะเข้ามาได้เยอะ แสดงว่าใช้ได้จริง ถ้า ANC เนี่ยผมให้ 10 เต็ม 10 คุณต้องเข้าใจก่อนนะ 499 บาทนะ แล้วเคลมได้แบบเนี้ย SoundPEATS คูโหดมากนะครับ มันรีวิวยากตรงนี้แหละ พอมันถูกแล้วเราจะรีวิวมันดีมากเนี่ย คนก็จะไม่ค่อยเชื่อกัน เราต้องทำหลักฐานขึ้นมาทั้งหมดเลย ว่ามันทำได้ประมาณนี้ แต่ว่ามันแล้วแต่ environment อย่างที่ผมบอกอะแต่เนี่ยผม test ทุกตัวมันประมาณนี้หมดนะครับ ผม test decibel 75 dB เท่ากันหมดเลย ทุกหูฟังมันก็จะได้กราฟที่เป็นมาตรฐานของมัน นี่เราจะใช้ความรู้สึกไม่ได้ไง คือคนนั้นบอกไม่เงียบ คนนี้บอกเงียบไม่ได้ เพราะว่าเรา test เท่ากันหมดทุกตัว ฉะนั้นกราฟที่มันได้คือแบบนี้ แล้ว transparent มันเนี่ย เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู transparent เนี่ยมันเหมือนจะเปิด เนี่ย transparent เนี่ยมันจะเปิดแบบเสียงกลางไปแหลมนิดนึงเห็นไหมคือมันเปิดเสียงแหลมเพื่อรับคำพูดอะเสียงพูดเสียงอะไรที่เสียงแหลมๆเนี่ยเสียงกลางค่อนไป upper mid เนี่ยมันก็จะเปิด ถ้าเราพูดเนี่ยเสียงนี้มันจะขึ้นมาไหมแต่ว่าให้เราดูตามกราฟเนี่ยมันจะห่างกันประมาณสักเกือบ 10 dB แบบ 6 dB 7 dB เนี่ยก็คือจะได้ยินเสียงแหลมที่มากขึ้นประมาณ 7 dB 6 dB กลางค่อนไปแหลมนะประมาณนี้ใช้ได้จริงให้ดูตามกราฟนี้ยึดเอาไว้ถือว่าดี ทีนี้มาโหมดเกมครับคือโหมดเกมมันเคลมไว้ 80 millisecond เนาะแต่ที่ผม test มาผมไม่คิดว่ามันจะทำได้ คือผมคิดว่าโหมดเกมมันอย่างน้อยก็ 300อย่างเงี้ยซึ่งขึ้น 300 ไปมัน delay อย่างเห็นได้ชัดนะถ้าเกิดว่าคุณเล่นเกมยิงอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้เนี่ยมันอยู่ประมาณ 170-180 millisecond ใน iPhone นะครับส่วน Android อยู่ที่ประมาณ 200 millisecond ซึ่งเราได้เอาไปเล่นเกมจริงๆมาแล้วอ่ะมันก็อย่างที่บอกอะหูฟังมันไม่ได้แพงมากความเสถียรในการแบบรวมสัญญาณอ่ะมันก็จะมีแบบแกว่งๆบ้าง 170 180 190 แต่มันอยู่ประมาณนี้ไงมันกลายเป็นว่ามันไม่ได้ delay มันใช้ได้จริงนะ ถ้าขึ้น 300 350 ไปเนี่ย จะเห็นว่า delay ชัดเจน ซึ่งปกติเนี่ย หูฟังที่จะทำ millisecond ได้ 170 180 เนี่ย มันจะต้องอยู่ประมาณสัก เอางี้ ถ้าเราใช้ Apple iPhone เนี่ย กับ AirPods ไม่ว่าจะเป็นตัว Pro ตัว AirBuds AirPods ที่เป็นตัว Buds อ่ะ มันอยู่ประมาณ 160 170 millisecond มันเหมือนกับตัวเนี้ยเป็น AirPods ใช้คู่กับ iPhone อ่ะ ประมาณนั้นเท่าๆกัน ซึ่งในทางทั่วไปที่เราลองเล่นจริงๆดูมันไม่ delay นะ คือมัน delay แหละแต่มันน้อยมาก ซึ่งถ้าเราจะนับการ delay มันจะแบบ 300 350 ขึ้นไป มันจะเห็นชัดเจนว่ายิงปึ้งเนี่ย มันจะกว่าจะกระสุนจะไปแล้วเสียงมันออกเนี่ยคือมัน delay อย่างเงี้ยแต่นี่คือเรายิงไปมันก็มีบ้างถ้าเกิดว่าใครตามรีวิวเรามาเนี่ยเราจะบอกเสมอว่า millisecond เท่านี้มันไม่ delay ครับเอางี้ดีกว่าโอเคต่อไปก็ไปฟังเสียงไมค์กันครับ
ทดสอบไมค์ SoundPEATS T3 Pro นะครับ ราคา 499 บาท ในการคุยปกติห้องนั่งเล่นเป็นอย่างไรกันบ้าง นี่คือเนื้อเสียงของเขานะครับ ก็ถือว่าทำได้ดีในห้องปกตินะครับ มีไมค์ทั้งหมด 2 ตัว
นี่คือการ test เสียง จำลองฝนตกหนักๆนะครับ ว่าจะสามารถ
คุยรู้เรื่องไหม หรือว่ามันตัดเสียงจนเสียงมันเป็นหุ่นยนต์หรือเปล่า เดี๋ยวผมจะเงียบสักแป๊บหนึ่งนะครับ
แล้วดูเสียงกล้องตัดสลับไปเสียงกล้องนะว่ามันจะดังแค่ไหน
เราก็ตัดสลับมาเสียงหูฟังครับ ว่ามันสามารถที่จะคุยรู้เรื่องไหมแล้วมันตัดเสียงฝนได้ดีแค่ไหน แล้วเนื้อเสียงของเราเนี่ยเป็นหุ่นยนต์หรือเป็นคนธรรมดา นี่คือการทดสอบเสียงลมหนักๆว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ในการที่เราคุยโดยปกติเนี่ย เราจะไม่ได้ยินเสียงพุบๆๆเข้าหูเลยนะ เพราะว่าไมค์มันไม่ได้แบบรับลมโดยตรง เราเนี่ยไม่ได้ยินนะครับ แต่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยได้ยินไหมไม่รู้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้ยินเสียงลมพุบๆอย่างเช่นถ้าเราอยู่ทะเลเราไม่ได้ยินเสียงลมทะเลเนี่ยเราก็จะมีจิตใจโฟกัสเสียงที่เขาโทรมามากขึ้นมันก็ได้ยินเสียงนะครับ แต่หูฟังบางตัวมันจะมีพุบๆๆเข้าหู แต่เนี่ยต้องดูนะว่าเขาได้ยินเสียงลมพุบๆเข้าหูไหมฝั่งนั้นนะ แต่ว่าตอนนี้ไม่ได้ยิน เราดูว่ามันตัดเสียงลมได้ดีแค่ไหนผมจะสั่นไปสั่นมานะครับ แต่ก็มีพุบๆอยู่บ้างนะนิดหน่อย ประมาณนี้สำหรับหูฟัง SoundPEATS T3 Pro นะครับ 499 บาท เป็นอย่างไรกันบ้าง
ก็ถือว่าเป็นหูฟังที่ใหม่ใช้ได้ใหม่ใช้ได้ไม่ได้ดีอะไรมากมายอยู่ในเกณฑ์แบบค่อนไปทางดีอย่างหนึ่งถ้าเกิดว่าเรากดโหมด game mode อ่ะมันไม่ได้ไปรบกวนเบสนะหรือโหมด ANC ไม่ได้ไปรบกวนเบสปกติเราจะเห็นว่าถ้าเรากด ANC ปุ๊บเบสมันจะโดนลดลงหรือเสียงแหลมมันจะเพิ่มขึ้นหรือถ้าเรากด game mode ปุ๊บมันจะมีเสียงซ่ามากขึ้นเพราะมันต้องการเร่งความเร็วแล้วก็ drop ตัวเบสลงทำไมต้อง drop ตัวเบสลงคือโดยปกติเนี่ยดอกลำโพงเวลามันปุ๊บขึ้นมาไหมมันจะมี delay ระหว่างเสียงทุ้มออกมาในการได้ยินนั่นแหละมันจะ drop เสียงเบสลงเพื่อให้เสียงแหลมเนี่ยมันพุ่งโดยตรงแล้วมันจะไม่ delay ฉะนั้นตัวนี้มันจะไม่ drop เสียงอะไรเลยไม่ว่าคุณจะเปิด game mode เปิด ANC เสียงมันเท่ากันหมดมันอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยแต่ผมสังเกตไม่ได้หูผมไม่ทองพอฟังไม่ได้ยินคือเป็นว่ามันอาจจะเปลี่ยนแหละแต่ผมไม่ได้ยินคือไม่ว่าคุณจะเปิด game mode หรือเปิด ANC ครับคุณฟังเพลงไหนอยู่มันก็จะเป็นเพลงนั้นแหละมันจะไม่แบบตัดเบสออกตัดแหลมเอาแหลมเข้ามันก็ประมาณนั้นข้อพิจารณาอะไรหลักๆก็จะมีพวกหลายๆคนที่บ่นเรื่องแบตเตอรี่อะไรพวกนี้นะว่าแบบแบตเสื่อมข้างนึงหรือแม้กระทั่งการเชื่อมต่อเนี่ยมันยังไม่ได้เสถียรเท่าพวก TOZO ผมก็ต้องบอกตรงแล้วก็การปรับ Equalizer เนี่ยอย่างที่บอกไปเขาใช้วิธีการปรับแบบดึงขึ้นนิดนึงแล้วก็ไปลดย่านอื่นลงเพื่อให้ไอ้ย่านที่เราปรับอะได้ยินมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วใน rate ราคาเท่านี้มันไม่ปรับมันก็คุ้มอะฉะนั้น ANC ใช้ได้จริง game mode ใช้ได้จริงเสียงก็ผมมองว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่มันไม่ได้ดีมากนะเพราะว่าผมอาจจะไม่ได้ชอบแนวนี้ซึ่งถ้าถามว่า 499 เนี่ยมันคุ้มไหมมันโคตรคุ้มครับประมาณนี้แล้วกันสำหรับหูฟัง SoundPEATS T3 Pro เป็นหูฟังที่รีวิวยากที่สุดในปีนี้แล้วเพราะว่าราคามันไม่สูงแล้วมันมีโหมดมาเยอะสุดๆแล้วอะแล้วผมก็ต้องมา test ทุกอย่างที่มันมีเทียบเท่ากับหูฟังตัวละเป็นหมื่นอะแต่ว่าประสิทธิภาพมันไม่ได้เท่านะแต่หมายถึงว่าการ test อะมันต้อง test เท่านั้นเพราะมันมีโหมดมาเยอะมากๆ ANC เราก็ต้อง test ทั้งร้านอาหารร้านอะไรประมาณนี้มันเป็นหูฟังที่คุ้มนะสำหรับผมมันคุ้มมากเลยเอาไปเล่นเกมก็ยังคุ้มแล้วอ่ะผมไม่รู้จะอวยอะไรแล้วเพราะว่าถ้าพูดไปก็อวยอยู่ดีสำหรับหูฟัง SoundPEATS T3 Pro ไปซื้อกันได้ไปลองฟังกันได้ชอบไม่ชอบยังไงเม้นต์มาบอกกันได้นะครับปัจเจกแต่ละคนไม่เหมือนกันชอบไม่เหมือนกันไม่งั้นเราก็คงมีเมียคนเดียวกันหมดใช่ไหมสวัสดีไปแล้วครับสวัสดีครับ